ไม่รู้ไงชอบโม้เรื่องหวยมันแบบนี้แล้ว โม้ให้ฟังนะ แต่ก็มีนะมีโอกาสว่าตอนนี้เปิดไปละไฮโลเปิดไปแล้วแต่ยังไม่บอกว่ายังไงนะ
อืม
ผมเปิดไปแล้วไฮโลอ่ะ
อ่ะแต่ทางนี้ยังไม่ได้ดูนะครับ
เปิดแทงแล้วนะ
วันนี้จะเปิด
แต่เปิดเห็นแล้วล่ะแต่ผมคือยังผมยังไม่เน้นอะไร แต่ปกติผมเปิดไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกแล้วผมเปิดแล้ว เปิดไฮโลแล้ว
แล้วก็เปิดไปก่อน
เปิดไปแล้วแต่ผมยังไม่บอกว่าเปิดยังไง เข้าใจไหม คือปกติผมว่าเปิดไฮโลแทงมันจะเน้นว่าเปิดอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้ผมเปิดไปแล้วแต่ผมไม่บอกว่ายังไง
<laughs>
คือคือให้ไปคิดก่อนถ้า เอฟ ซี เก่านั้นจะรู้ผมเปิดไฮโลนี่นะเขามั่นใจแล้วตอนนี้แทบ
เราย้อนรอยกลับมา
คือมันเลขมันจะย้อนรอยทางเราเลย
ครับ
วันนั้นเราก็เปิดไฮโล
เปิดไฮโล
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นเราก็เปิด เฮ้ย เปิดแทงนี้เราเปิด เก้าหนึ่งนะจำได้ไหม เราเปิดเก้าหนึ่งเลยเปิดแทงอ่ะ
เปิดเลขโควิด
เปิดเลขโควิดก็ออกเก้าหนึ่งวันนั้นวันนี้เราก็เปิดวันเมื่อกี้มันก็ออกหนึ่งเก้านี่มันก็มาทางเดียวกันนะ
อืมเมนต้าแล้วบอก
<laughs> นั่นน่ะเริ่ม ฟันธงแล้วล่ะ ตั้งแต่ก่อนแปรปกแล้วเมื่อวานก็ทั้งวันเลยวันนี้ก็เริ่มมานิดๆหน่อยๆอ่าเริ่มเริ่มรู้แล้วนะ เอฟ ซี น่าจะรู้เลขตัวไหนแล้วนั่นนี่ จัดหนักไปเลยนะสิบกีบ
ชอบก็จัด
<laughs> การรีบซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะก่อนที่จะไม่มี ก็
นะ
นะครับก็
ตัวไหนนั้น
น่าจะรู้แล้วล่ะบางคนก็รู้แล้วล่ะ
บางคนยังไม่รู้เนาะ
รู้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  ชัดขนาดนั้นถ้าไม่รู้คนที่ไม่รู้คือไม่ดูคลิป คือมารอแต่ฟังอ่ะแต่ถ้าคนดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยรู้แล้ว รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรแล้วล่ะ
แต่เขาจะดูคลิปเปิดไฮโลนี่แหละ
ไม่โมกระจ่าเนี่ยแหละคือมันเปิดไปแล้วล่ะแต่เราไม่ได้เน้นให้ฟังเฉยๆ
แต่เราจะเน้นๆนะ
เดี๋ยวค่อยเน้นจะมันจะมาทีละนิดทีละนิดนะนี่ ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะงวดนี้นะ เราต้องต้องเสี่ยงนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า ทางที่เราศึกษามากันเป็นปีอะ มาถึงวันนี้เราน่าจะรู้อะไรแล้วล่ะ บางคนเพิ่งเข้ามาคลิปแรกก็ต้องต้องต้องตามต่อ <laughs> เพราะว่า คนรอคอยมาก็เยอะคนรู้แล้วล่ะ เอฟ ซี เก่าเขาเรารู้แล้ว ก็จะเน้นให้ฟังว่าถ้าแสนหลักแปดนาย เอฟ ซี ก็เริ่มเตรียมเฮไว้ละอาจจะมีลุ้นนั่นละ แต่ที่เด่นชัดแล้วก็โอเคนะแสน ถ้ารางวัลที่หนึ่งออกเลขแปดหลักแสนไม่เนี่ยมีลุ้นมีลุ้น
แปดหลักแสน ผมยังไม่ได้ได้เลยนะแปดหลักแสน
ก็เรา ก็เราประสบความสำเร็จมาแน่นอนแล้วนะ ทีนี้ก็มันก็ ว่าอารัมภบทให้ฟังเฉยๆหรอก เห็นไหมบางคนก็รู้ตัวเลขแล้วนี่คอมเมนต์มาแล้วผมไม่ไม่เอ่ยนะ ยังไม่เอ่ยหรอก
เดี๋ยวจะให้ดูโม้ไปด้วยดูไปด้วย
เดี๋ยวไกลตื่นเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าเลขอะไรพี่ป๋องจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะบางคนก็ยังไม่รู้จริงๆเนาะ
ต้องดูกันเยอะๆนะ
ก็ ยังไม่มีอะไรนะผมก็แปลปกให้ดูแล้ว นี่นะ
ชึบปึ๊บปึ๊บ
แปลปกให้ดูแล้วนะ
ชึบชึบชึบ แต่ปกนี้มันพิเศษนะ ผมรู้สึกว่าปกนี้มันพิเศษกว่าใครเขา
ทำแม่งทำแม่งกังนะแปลปกนะ
เอ๊ะปกนี้ทำไมมันสีไม่เหมือนใครเขาเลยเนี่ย
อืมนะแปลปก
ปกตัวนี้เนี่ย
นี่แหละของรัฐบาลแคปแคปก็แคปได้ก็แคป ทีนี้ผมก็แจงให้แล้ว นี่ก็ไล่ไปทางหลักแสนผมก็อธิบายไปแล้วแล้วก็แจงให้ให้ชัดๆแล้วล่ะ
รึม
ก็
แดงจึงคืง
นะก็ สิบหก สิบสามอรหันต์ เหมือนเดิม
ไม่เล่นอรหันต์เลยเหรอ
เล่นอรหันต์นะวันนี้
เล่นอรหันต์
ไปดูหนังจีนบ่อยแล้ว
บอกอันนี้เลขปราบเซียนมั้ง
นะก็ไม่รู้สิบสามอรหันต์นะ
ตัวเลขไม่เข้าบ้านเข้าเมืองเขาเลยนะเนี่ย
อ่าไม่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 ของเรามันไม่เหมือนใครหรอก
พูดแล้วหัวเราะอันนี้แซวๆกันพูดคุยเพราะผมสไตล์วาไรตี้นะครับผมกับลุงป๋องเนี่ย
เออเออมันมันเป็น
จะไม่อะไรมากมาย
ของเราไม่ไปก๊อปใครแล้วใครจะก๊อปเราได้แต่เราไม่ก๊อปใคร
ใช่ อืม
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ถูกไม่เหมือนใครนะครับ
ทุกทุกตัวมีที่มา
ที่มา
มีที่มาที่ไป หาเหตุหาผลสามตัว
มันมีอยู่ อ่าเขียนหลักสิบให้หน่อยนี่หลักสิบไม่ได้ยินมานานแล้วนะหลักสิบเนี่ย
ตอนนี้ผมเล็งไปเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะถ้าตามเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ตอนนี้มันชูโรงอยู่สามตัว
อ่า
ไหนล่ะปากกาโอ้ย
พูดนานแล้ว นะครับดึงเลยครับดึงออกมาแห้งเออครับ สองใบ ห้าห้า ร้อยหกสิบบาทครับ ร้อยหกสิบ
ต้นเนี่ย
ครับ
บอกก็บอกไว้เนาะชอบที่สุดคือเลขหนึ่งหลักสิบเลย
อืม
บนนะ บนนะบอกให้
ข้างเทิงข้างเทิง
เทิงเลยแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบหนึ่งคือมันจะมีอยู่สามเซต หนึ่งคืออันดับแรก
ครับ
หกคือตัวที่สองที่น่าจะเป็นหลักสิบได้ ตัวที่สามคือเก้านี้บอกรวดเลย
อืมนี่แหละครับ
โจทย์ง่ายๆ
เกาะติดไว้ดีๆครับผม
ก็เจาะเป็นเซตให้แล้วล่ะเจาะเป็นเซตให้แล้วล่ะ
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เบิดให้เบิดงวดนี่ บ่มีแข้งกักครับบ่มีกักบ่มีโตด
คือซื้อซื้อไปเลยจ้ะถูกไม่ถูกไม่รู้บอกอย่างเดียว
อืม ถูกไม่ถูกไม่รู้
บอกอย่างเดียวเลย
ใช่ออกตัวไว้ก่อนแล้วกันเซียนค่ายนี้
ค่ายนี้ออกตัวอย่างเดียวคือ
<laughs> ออกตัวก่อน
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่บอกอย่างเดียว
แมน
จะมีอยู่สามเซต
อืม นี่ไงจ้าเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้า
จัดไปเลย
เห็นไหมจ๊ะ
อันดับแรกคือหนึ่งเลยหลักสิบอันดับสองคือหกอันดับสามคือเก้า นะอยู่ประมาณนี้
คิดดีมีสาระครับกับข้องความเชื่อนะครับ
คือนี่เป็นแนวคิดแนวคิดแนวคิด
แนวคิดแนวทาง
แนวทางแนวคิด
ใช่
ใครชอบเก้าก็ใส่เก้า ใครชอบหนึ่งก็ใส่หนึ่ง แต่ถ้ารวมทั้งนี้ทั้งนั้นก็แค่สิบสามอรหันต์เอง
ใช่
ไม่ต้องกลับนะ
อืม
หวยตัวนี้คือไม่ต้องกลับก็ได้
ไม่ต้องกลับ
คือจะ
มันสิมามันสิมาตรงๆเลยบอก
จัด กับจัดเซตให้แล้ว
จัดเซตให้เลย
โมนะนี่โมนะ
อืมโม
โมอีกแล้ว
ใครชอบตัวไหนก็จัดตามใจตัวเองนะจ๊ะ
ไม่ไม่ถ้าเขาชอบเราโมก็ตามนะ
<laughs>
จัดหนักได้ถ้าชอบว่าโมอ่ะ
จัดหนักได้ อ่า
คือยังไงเราก็โมอยู่แล้วล่ะ
ครับเราโมมาตลอด
ขี้โมตลอด
ทั้งก็สิ้นปีแล้ว
โมทั้งปีอ่ะ
แล้วต้นปีก็โมอีก
จนเข้าปีฉลูเลยยังโมอยู่เหมือนเดิมอ่ะข้างล่างก็เบาๆลองๆไป
ครับ
ก็สไตล์นี้แหละสไตล์โมเรา
สไตล์เดิมๆสไตล์โม
ใครจับทางได้น่าจะรู้แล้วล่ะ
ช่องความเชื่อเราสไตล์วาไรตี้นะครับ
ก็ถูกไม่ถูกไม่รู้คือโม้ให้ฟังอย่างเดียว
ไม่รู้ออกตัวไว้ก่อนค่ายนี้ออกตัวตลอด
ออกตัวตลอดเพราะว่าเลขมันไม่แน่นอน
<laughs>
เราไม่ใช่เทวดานี่เราเดาสุ่มให้ฟังเฉย
ถูก ครับ นะ
ๆก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
เนี่ย